เออ แล้วที่บอกว่าแฟนแกจะมา เมื่อไหร่จะมา
น่าจะใกล้มาถึงแล้วครับ นั่นไงครับ มาแล้วครับ ขออนุญาตแนะนำแฟนผม ชื่อบีมครับ บีม นี่คุณอังนะครับ
สวัสดีค่ะคุณอัง
เล็ก ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าแก จะมีแฟนสวยขนาดนี้ นั่งก่อนสิ
ขอบคุณค่ะ
นี่น้ำ
คุณอังคะบีมขออนุญาตชนแก้วกับคุณอังได้ไหมคะ พี่เล็กอยู่ที่บริษัทยังไงฝากช่วยให้โอกาสพี่เล็กเยอะๆนะคะ
แก้วนี้ผมไม่ดื่มละ แต่ว่า อ่ะ 1,000 ไปซื้อลูกอมให้ฉันหน่อย ส่วนเงินที่เหลือเนี่ย ก็เก็บไว้ใช้นะ ไม่พอใช่ไหม มา 2,000 พอไหม
ผมไม่ได้ขาดเงิน 2,000 นี้นะครับ อย่าคิดว่าบอสมีเงิน แล้วจะใช้ใครทำอะไรก็ได้ งั้นผมให้เงินบอส 2,000 บอสไปซื้อลูกอมมาให้ผมหน่อย ได้ครับ บอสจะเอาอะไรเพิ่มไหมครับ
ฉันบอกว่าเอาแค่ลูกอมไง ไปสิ
ครับครับ
นัวจะแน่ไอ้กระจอก คนสวย เดี๋ยวเราไปต่อกันไหม หรือว่าให้ผมไปส่งก็ได้นะ ผมขับรถหรูมา ยังไง ก็นั่งสบายกว่ามอไซค์แน่นอน
บีมกลับมาอีกทำไม
พี่โกรธบีมเหรอ พี่เข้าใจบีมผิดแล้ว พี่คิดว่าบีมจะไปกับเขาจริงๆเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันนั่งมอไซค์จนชินแล้ว อีกอย่าง นั่งมอไซค์เดินทางสะดวก รถไม่ติดด้วยค่ะ
จะนั่งมอไซค์ไปทำไม ร้อนก็ร้อน เดี๋ยวผิวสวยๆของน้อง ก็ไหม้ไปหมดหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันนั่งมอไซค์ประจำอยู่แล้ว
แต่รถพี่อะหลายล้านเลยนะ เชื่อว่าหนู ไม่เคยนั่งมาก่อนแน่นอน
คนอย่างฉัน คงไม่เหมาะที่จะนั่งรถแพงๆของคุณหรอกค่ะ ฉันชอบนั่งมอไซค์มากกว่า
งั้น ขอไลน์หน่อยได้ไหม เผื่อว่ามีอะไรให้พี่ช่วยอ่ะ จะได้คุยกันง่ายไง พี่อ่ะเป็นคนคุยง่าย
ขอโทษด้วยนะคะคุณอัง พอดีโทรศัพท์ของฉันแบตหมดนะคะ ถ้ายังไง ไว้คราวหน้านะคะ
จะเล่นตัวไอ้นั่นหนาวะ มีของดีๆให้เลือก จะเสือกไปคว้าขี้
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณอัง คุณอังคะ คุณอัง ฉันรู้นะคะว่าคุณเป็นเจ้านายพี่เล็ก ฉันคงจะพูดอะไรมากไม่ได้ แต่ฉันอยากจะบอกคุณไว้อย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหน เงินของคุณ ไม่สามารถซื้อทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้หรอกค่ะ และคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูถูกคนอื่นด้วยนะคะ ขอตัวค่ะ
บีม พี่ขอโทษ พี่ขอสัญญา ต่อไปพี่จะตั้งใจทำงาน หาเงินให้ได้เยอะๆ พี่จะทำให้บีมเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก
บีมเชื่อพี่นะ
เมื่อกี้พี่คิดว่าบีมไปกับเขาแล้ว
พี่เล็ก พี่เป็นแฟนบีม บีมก็ต้องทำทุกอย่างให้มันชัดเจน เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องระแวงกัน บีมจะไม่ปล่อยช่องว่างให้คนอื่นเข้ามาจีบบีมหรอกนะ พี่รู้ไหม การที่คนสองคนจะคบกัน ก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน พี่รู้ไหม การที่คนสองคนจะคบกัน ก็ต้องเชื่อใจซึ่งกันและกัน และหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่สบายใจ แล้วก็ควรที่จะให้เกียรติกันด้วย
ที่รัก สิ่งที่ผู้ชายภูมิใจมากที่สุด ไม่ใช่ว่าเขาเคยคบผู้หญิงมาเยอะแค่ไหน แต่คือการที่ผู้หญิงของเขาปฏิเสธผู้ชายคนอื่นเพื่อเขา พี่ภูมิใจมากนะ ที่มีบีมเป็นแฟน
สิ่งที่ผู้หญิงภูมิใจมากที่สุด ก็คือการที่แฟนของตัวเองคอยดูแลเอาใจใส่ ทำทุกอย่างเพื่อเรา และรักเราเพียงคนเดียว